ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์ที่สิบสองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดต่อ จาก อี พี ที่แล้วนะครับซึ่ง ที่ลักษณะซึ่งมันก็ยังมีอีกหนึ่งลักษณะก็คือการจบจิตนะครับ ซึ่ง ธรรมะเนี่ยที่ที่ผม ได้พูดไปเนี่ย ก็มีคนเข้าใจนะมีคนแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบ ท่านทั้งหลายที่ใกล้ๆแบบจะจบ จิตแล้วอะไรประมาณนั้นก็คือแบบว่าเหมือนกับว่า มันยังมีตัวคอยเช็คคอยอะไรอยู่แบบเหมือนกับ ตัวซ้อนบางท่านก็ไม่ไม่เห็นบางท่านก็บอกว่า ไปฟังละเอียดแล้วโอ้เห็นก็คือไอ้ตัวนี้มันเป็นตัว มันเป็นตัวที่ไล่ดับความคิดเลยท่านบอกว่าตัวนี้อ๋อมันบางทีแบบว่า มัน มันคอยเช็คคอยอะไรความคิดแล้วสุดท้ายมันก็เป็นเชื้อให้เกิด กิเลสตัณหาซ้อนขึ้นมาอีกว่าหลงว่าเออเราทำไมเราวันนี้เราทำไมเราคิดมากวันนี้เราคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นเป็นตัวเช็คเป็นเป็นเชื้อว่าอย่างนั้นเถอะ ครับท่าน ส่วนมากนะท่านจะ เข้าใจก็คือพวก ท่านบอกว่าท่านติดตัวนี้มาเป็นสิบสิบปีเลยท่านบอกอย่างนี้เลยนะครับหลายท่านนะครับที่ เข้าใจที่สัมผัสได้ว่างั้นเถอะนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาต่อไอ้ตรงคำว่าจบกิจ อะไรตรงนี้นะครับก็คือ อี พี ที่แล้วครับผม ที่ผมได้ไป พูดไปว่ามันจะต้องเป็น ลักษณะเช่นเดียวกัน การจบจิตก็เหมือนกันนะครับก็คือ มันจะเป็นลักษณะที่ ไร้ผู้จบเหมือนกันก็คือ มันจะสอดคล้องกันหมดครับไอ การจบกิจก็เหมือนกันนะครับจะไม่มีเราเป็นผู้ติดผู้หลุดจะไม่มีเราเป็นผู้ หมดอะไรอย่างนี้คือมันหมดไปครับผมคือตัวตนของเรานั้นมันหมดไปแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะไม่ใช่ว่ารู้มันจะหายไปอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ว่าสติของเราจะหายไป อะไรอย่างทุกอย่างมันก็จะ เหมือน มันจะแตกต่างไปเพียงแค่ ลักษณะนะครับผมย้ำอีกทีคำว่าลักษณะลักษณะจิตที่เป็นอุปทานจิตที่มันมันมีลักษณะที่แบบยึดติดจิตที่มันลักษณะที่ไปคอยทำตัวทำใจไปคอยเช็คว่าเออ วันนี้เราคิดมากวันนี้เราคิดน้อยไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะเป็นเชื้อเชื้อที่แบบว่าก่อให้เกิด ต่อไปอีกอ่ะพูดง่ายมันไม่จบ สมมติว่าแทนที่มันจะคิดแล้วแล้วไปเนี่ยมันไปเช็คว่าเป็นกังวลว่าโอ้ วันนี้เราเผลอมากไปไปไอ้ตัวนี้แหละคือเป็นเชื้อที่จะก่อให้เกิด ความหลงคือก่อให้เกิดอุปทานอ่ะ เกิดขึ้นมาใหม่ มันก็เลยวนครับมันก็เลยไม่ยอมจบเนี่ยส่วนใหญ่ตัวนี้ตรงนี้จุดนี้คือที่ผมเอามาอุปโลกไอ้ตัวซ้อนขึ้นมามันซ้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวกันแต่จริงๆมันก็คืออุปทานนั่นแหละไอ้อุปทานที่มันจะพยายามที่จะรวมตัวกันอีกครั้งแต่จริงๆ จุดนี้คนจะ คนจะคิดว่ามันคือสติสติที่แบบว่ามาคอย ไอ้เตือนมาคอยอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นนะสติของเรา โดยสมบูรณ์มีแล้วโดยธรรมชาติทุกคนนั้นมีอยู่แล้ว นะครับธรรมชาติให้มาครบถ้วนสมบูรณ์แต่ไอ้ตัวนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราไปปฏิบัติมา ไปปฏิบัติก็คือพระพุทธเจ้าให้เราปฏิบัติเพื่อที่จะให้รู้กระบวนการทำงานของขันธ์เพื่อที่จะให้รู้ว่าไอ้ขันธ์เนี่ยมันอนิจจังทุกอย่างมันอนิจจังทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทิ้งไอ้ตัวที่ อุปโลกเข้าไปดูเนี่ยตัวเนี้ยเราต้องทิ้งมันต้องสลายมันไป คือไม่ให้เหลือลักษณะเลยตรงนี้คือมันจะเป็นลักษณะของอุปทานนะครับอุปทานเป็นการรวมขันธ์เข้าด้วยกันเลยครับเป็นตบะเลยตรงนี้คนที่กำหนดใช้ฤทธิ์ใช้อะไรเขาก็จะเอาตัวนี้ครับรวมเป็น สามารถเป็นกายทิพย์เป็นอะไรไปได้ก็คือไอ้ตัวนี้เป็นสมาธิแต่มันไม่ใช่หนทางที่จะหลุดพ้นนะครับ ทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เมื่อลักษณะทั้งหมดนี้มันมันหมดไปมันก็จะไม่เหลือผู้ติดผู้หลุดแล้วทีนี้อ่าไอ้สภาวะอะไรนั้นที่ผมไล่มานั้นคือแบบพูดง่ายๆคือให้ให้เห็นเฉยๆว่าผมก็ผ่านการปฏิบัติมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งหมดนั้นมันมันไม่ใช่หนทางส่วนมันเป็นโลกียะทั้งหมดแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรา จบกิจจริงๆเนี่ย ลักษณะที่คอยเช็คคอยอะไรเงี้ยมันจะต้องหมดไป มันจะต้องคือแบบว่า ไม่มีเราอ่ะไม่มีเราเข้าไปส่วนเป็นส่วนร่วมในความคิดมันจะกลายเป็นธรรมชาติโดยธรรมชาติของมันเองที่มีอยู่แล้วทั้งหมดเลย จริงๆสุขหรือทุกข์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปคอยแบกคอยวางมัน มันผ่านมากี่ร้อยเรื่องพันเรื่องแล้วที่ตั้งแต่เราเกิดมามันดับเองทั้งหมดนะครับไม่ใช่เราไปถ้าเราลองไปเฝ้าต่อให้มันเยอะผ่านมาเป็น ยี่สิบสามปีเราเข้าไปดูเมื่อไหร่เราก็จะเห็นมันนะความทุกข์ของมันมันก็จะย้อนกลับมาหาเราแต่ถ้าไม่มีไอ้เราที่ไปคอยเช็คเนี่ยว่าอยู่ตรงอะไรเนี่ยมันก็จะหายไปเนี่ยมันก็จะไปตรงกับ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคือไม่มีเรา อ่าไปเฝ้าดู เนี่ยยังไงก็ ไอสิ่งที่ให้ดูก็จะไม่มีเนี่ยมันก็ไปตรงกับปฏิจจสมุปบาทอะไรเงี้ยผมก็พูดไม่ค่อย เป็นอะไรตรงนี้นะไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าผมไม่ได้คือผมไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกจริงๆนะครับคือมัน ไม่มีเวลาอ่านอ่านผมก็ไม่จำก็เลยไม่อยากจะเอาไปเปรียบครับตรงนั้นก็เดี๋ยวจะไปผิดก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าไอ้นี่อีกก็คือนี่แหละที่พระพุทธเจ้าเพราะสิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมีก็นี่แหละถ้าไม่มีเรานะไปคอยเช็คเนี่ยว่าเราติดเราหลุดไหมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยลักษณะคือลักษณะนะครับไม่ใช่แบบว่ามันหายไปแบบตัวตนอะไรเราหายไปอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่นะครับคือลักษณะนะครับย้ำอีกทีมันเป็นลักษณะของอุปทานนะจิตที่มีลักษณะที่เป็นอุปทานนั้นมันจะหายไปมันจะหมดไป จะไม่มีเราเป็นส่วนได้ส่วนเสียในความคิด จะไม่มีเราส่วนเป็นส่วนได้ส่วนเสียในสุขหรือทุกข์ในเวทนาในอ่าแม้แต่กามราคะก็เหมือนกันบางท่านบอก เออต้องไปโทษอะไรนะที่ บางท่านเลยเป็น บอกว่าเป็น เขาเรียกอะไรแบบเป็นทวารที่หกอะไรประมาณนั้นไปโทษมันมันไม่เกี่ยวนะครับการที่แบบว่าไอ้กามราคะมันเกิดมันเกิดจากการปรุงแต่งนะครับมันไม่เกี่ยวกับไอ้ ไอ้สมรรถภาพนะครับถ้าไอ้นั่นคือเสื่อมสมรรถภาพนั่นก็ต้องไปหาหมอนะครับถ้าเสื่อมสมรรถภาพแต่ ไอ้การที่มันจะมีได้นะมันเกิดมาจากการปรุงแต่งของเราอ่าพอเราตาหูไอ้พออายตนะสัมผัสปุ๊บมันก็จะถ้าเราไปรับรู้เราไปปรุงแต่งปุ๊บมันก็จะมีปฏิกิริยาแต่ตรงนี้มันจะไวมากคือที่ผมมาพูดในเศษเสี้ยวของวินาทีนะที่แบบว่าปฏิกิริยาตรงนี้เอามาอธิบายให้ผมคือไม่มันไม่เกี่ยวกับ ร่างกายแต่มันอยู่ จุดกำเนิดของมันก็คืออุปทานการเข้าไปปรุงแต่งการเข้าเราเข้ามีมีไปมีส่วนตัวตนของเราที่ว่านี่แหละตัวตนที่ว่าไอ้ความยึดติดความอะไรเนี่ยมันคือมัน เป็นเหมือนกับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วที่มันรวมขันเข้าด้วยกันปรุงแต่งตรงนั้นแหละ พวกลักษณะตรงนั้นมันจะหายไปแล้วไอ้พวก ทั้งหมดนี่ก็คือพวกตามอะไรไอ้พวกสังโยชน์อะไรทั้งหลายน่ะ คือพวกนั้นผมจะไม่ไปไล่เรียงนะเพราะว่ามันมีคนสอนกันอยู่แล้วก็คือผมจะข้ามมาตรงจุดนี้เลยคือตรงนี้มันก็จะเป็นขั้วของมันเลยตัดต้นของมันเลยเราไม่ต้องไปวางแล้วสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็สรุปมาตรงอุปทานเหมือนเดิมนะครับพวกนั้นถ้าเราไปไล่เรียงก็คือมันสำหรับผู้ที่ ปฏิบัติมาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งตัวปฏิบัติ ทุกอย่างก็คือจะสรุปตรง โดยธรรมชาติของมันเองทั้งหมดเลยโดยมัน โดยธรรมชาติแล้วมันวางของมันเองอยู่แล้วมันจะทุกข์หนักขนาดไหนยังไงมันก็ต้องดับนะครับเราไม่ได้ไปจำเป็นต้องไปคอยแบกคอยวางไม่ต้องไปคอยซ้อนเนี่ยไอ้ที่เนี่ยบางทีผมพูดตัวซ้อนซ้อนเนี่ยก็คือ จริงๆตอนแรกผมก็ไม่ว่าว่าจะไม่อุปโลกมาแต่ถ้าไม่อุปโลกมันก็จะห่าง ห่างไปก็คือแต่พอเอาตัวนี้มาปิดมันก็เหมือนกับเป็นการปิดช่องว่างจริงๆไม่อยากอุปโลกไอ้คำนี้ขึ้นมาคนจะไม่ค่อยรู้จักนะครับที่อุปโลกขึ้นมาให้มัน ปิดช่องว่างให้ให้เห็นชัดเจนขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะก็คือไม่ได้ว่าอุปโลกมาแบบแตกต่างไปจากพระพุทธเจ้าจริงๆธรรมทั้งหมดนี่คือเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ไอ้อย่างตัวซ้อน ที่ผมอุปโลกขึ้นมาเนี่ยให้มันปิดช่องว่างเฉยๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะ ไอ้มามี บางท่านนะครับเข้ามาแบบว่าเหมือนกับผมพูดอะไรที่แบบว่าผิดไปจากพระพุทธเจ้าให้ผมเอามา เปรียบไอ้พระสูตรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยอ่านผมก็เปรียบไม่ได้นะครับแต่ถ้าท่านแบบว่าจะมาไล่เรียงจับผิดผมจริงๆนะผมพูดตรงๆเลย ผู้ที่ประดิษฐ์ไอ้คำใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยอ่าอย่างเช่นภาวนาเนี่ยผมพูดตรงเลยนะ ผมบอกเลยว่าท่านนะคือทรยศต่อพระพุทธเจ้าเลยไปภาวนาไปสอนสอนให้คนอื่น แบบเอาอย่างภาวนาพุทโธอะไรเงี้ยเอาพูดตรงๆเลยนะผมส่วนตัวผมนะท่านคนอื่นก็แล้วแต่ท่านแต่ผมส่วนตัวผมผมคิดว่าท่านทรยศต่อพระพุทธเจ้าเลยนะครับเพราะว่าอะไรล่ะเหมือนกับดึงศรัทธาของ ที่คนศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วไปศรัทธาตัวเองว่าให้เขาภาวนาให้เขาทำตามเนี่ยซึ่งมันจะแยกออกเหมือนกับดึงเขาออกไปพระพุทธเจ้าจากพระพุทธเจ้าเลยเหมือนกับไอ้ เทวทัตเลยอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยนะแต่ท่าน ไอ้ไอ้ตรงนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะอะไรนะครับในส่วนตัวของผมนะครับ ในส่วนการจบกิจจริงๆเนี่ยก็คือเราก็จะต้องหมดไปเหมือนกับ ทุกอย่างที่ผมไล่เรียงมาที่สี่ข้อไอ้ ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นลักษณะเช่นเดียวกันคือไม่มีผู้ติดไม่มีผู้หลุด ถ้าหากใครเข้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย จะไม่ยึดติดแม้กระทั่งครูบาอาจารย์นะครับฟังแล้วแล้วก็จะคือตัวเองจบก็คือจบไปเฉยจะไม่เพราะว่ามันเข้าถึงธรรมชาติโดยธรรมชาติก็คืออ๋อจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรแม้แต่อรหันต์ก็จะ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่มีเลยก็แต่มันก็ มันจะว่ามีก็ไม่ใช่จะว่าไม่มี ก็ไม่ใช่คือจะว่ามีก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไอ้มันเหมือนกับ ไอ้ ใบประกาศอ่าพูดง่ายๆทำตรงนั้นแหละแต่คือจริงๆแล้วมัน ไม่ใช่ว่าไอ้เป็นผู้เป็นอรหันต์อรหันต์แล้วต้องพระอรหันต์ต้องแบบเป็นผู้วิเศษอะไรอย่างนั้นเป็น อย่างที่เขาเข้าใจมันไม่ใช่อย่างนั้นก็คือแบบเหมือนกับจบแล้วก็คือเป็น ผู้ที่เข้าใจในธรรมชาติโดยแท้โดยทั้งหมดเลยความอนิจจังทั้งหมดเออมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันไม่เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยกับมันทั้งหมดเลยเนี่ยเรา เพียงแค่หลงทุกอย่างเป็นความหลงทั้งหมดเลยไม่ได้การปฏิบัติเพื่อที่จะหลุดพ้นก็เราก็อุปโลกขึ้นมาว่าไอ้ ระวางพออุปโลกขึ้นมาให้ตัวตนเราไปเห็นทุกข์ จริงๆทุกข์ของมันมันอยู่คนละส่วนกันมันก็เกิดดับเกิดดับของมันอยู่แล้วแต่เราอุปโลกมานั่งเฝ้า ไอ้ตัวที่เฝ้านั่นแหละก็คือ ตัวเดียวกันนะครับแต่มันไม่คิดเฉยๆเพราะว่ามันย้ายมาอยู่กับ กายแล้วมันจะไปคิดได้ยังไงก็คือพอเราเผลอไปปุ๊บก็ไปคิดเนี่ยเราก็ดึงกลับมาอยู่อย่างเงี้ยมันก็เราก็หลอกว่าตัวเองวางได้แล้วเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยคือที่ปฏิบัติที่มันวนนะครับแล้วสุดท้ายก็ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ยอมสลายไปพอปรุงแต่งปุ๊บเนี่ย มาอยู่ก็โอ้เราทำโอ้ดีนะที่รู้ทันที่มัน ไม่คิดไม่ปรุงแต่งจริงๆไอ้ความคิดนั้นมันดับของมันเองเนี่ยพอเราเผลอปุ๊บเนี่ยเราก็จะจำได้ช่วงแค่ ก่อนที่มันจะ ดับแค่นั้นมันย้ายมาหาเราเราก็จำได้แค่ตรงปลายมันตรงตรงปลายสุดๆมันอะความความคิดเนี่ยแต่ถ้ามันคิดของมันเองมันก็ไม่ มันไม่ใส่ใจถ้าไม่มีเราไปเฝ้าดูมันก็ไม่จำไม่มีคือเราไม่มีเราไปส่วนได้ส่วนเสียนี่แหละไอ้ที่เราที่ว่าเนี่ยคือไอ้ตัวตนที่ว่าเนี้ยก็คือตรงนี้ที่ว่ามันจะลักษณะนะมันเป็นลักษณะอุปทานพอมาปุ๊บมันคืออุปทานเลย พอมีสติปุ๊บแล้วก็นั่นคืออุปทานเลยซ้อนมาทันทีที่ผมว่าตัวซ้อนนี่คือนะ ถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะเป็นธรรมชาติโดยธรรมชาติทุกอย่างนั้น มันจบในตัวของมันเองโดยทั้งหมดเลยโดยที่เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนั่นคือการจบกิจอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่าเราไปเห็นสภาวะคลายสุดแล้วโอ้ฉันจบจิตแล้วฉันไม่คิดฉันไม่ปรุงแต่งฉันอยู่เหนือความคิดอะไรมันไม่ใช่มันก็ยังมีเราอยู่ นะเราที่เฝ้าดูความคิดอยู่ก็ไอ้ตัวนี้แหละ ก็ตัวเราเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า เราจะไม่มีอะไรทั้งหมดหายไปเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นก็คือแค่ลักษณะอุปทานแต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเราจะใช้ขันธ์สมมติว่าเราจะใช้ความคิดที่มันต้องจำเออเราก็ต้องเข้าไปมีส่วน แต่มันจะไปใช้นานได้ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่า ถ้าใช้นานๆก็จะเกิดเวทนาคำว่าเวทนาของผมนี่ มันถึงขนาดแบบว่า อึดอัดเหมือนเรากั้นหายลมหายใจเลยนะครับเวทนาเนี่ยมันทรมานมากเลยกั้นลมหายใจแค่เรา เข้าไปมีส่วนร่วมในการ เสพอะไรสักอย่างปรุงแต่งเนี่ย ไม่ต้องไปไอ้นี่เลยคือแค่ดูลมหายใจเนี่ยกลับมาดูลมหายใจเนี่ยก่อนนอนเนี่ยลองดูใจจะขาดเลยเหมือนแบบเรากั้นลมหายใจเลยนั่นคือเวทนาแบบว่ามันรุนแรงมากแล้วถ้าเกิดว่า เข้าไปเสพ อย่างอื่นเนี่ยมันจะยิ่งเหมือนเอาเท้าจุ่มลงนั้นหม้อน้ำเดือดเดือดมันจะอย่างนั้นเลยมันมันไม่ใช่ว่า เราปฏิเสธ แต่เราจะถูกบังคับให้เรานั้นเลิกบททุกอย่างเออเลิกการปรุงแต่งเลิกอะไรเงี้ยมันจะเป็นการบังคับไปในตัวถ้าเราเข้าถึงจุดนี้นะครับอย่างบางคนบอกว่าเออเรื่องกามเรื่องอะไรเงี้ย คือมัน ถ้าเราพูดง่ายๆคือถ้าเราฝืนนะฝืนไป เข้าไปเสพเนี่ยอาจจะทำให้จิตวิปลาสเลยถึงขนาดนั้นเลยนะครับมันรุนแรงมากครับเวทนาไม่ใช่เวทนา แบบเหมือนกั้นลมหายใจเลยอย่างนั้นเลยครับเหมือนใจจะขาดเลยแต่ถ้าเรา ลึกลงไปกว่านั้นคืออาจจะทำให้จิตวิปลาสได้เลยนะครับถ้าถ้าเราฝืนไปทำ ทำที่แบบว่ารวมขันธ์คือแบบเหมือนกับ จะ พูดง่ายโกรธเนี่ยถ้าเราไปฝืนโกรธเนี่ยฝืนแบบต้องใช้ รวมกันเข้าไปโกรธรวมขันกันมันจะเวทนารุนแรงอย่างที่ผมบอกเหมือนกั้นลมหายใจสุดท้ายเนี่ย อาจจะทำให้จิตวิปลาสเลยนะครับคือคือมันบังเราเหมือนเราถูกบังคับเลยนะครับถูกบังคับให้ต้อง ต้องเลิกจุดนั้นทั้งหมดเลยทุกอย่างมันไม่ได้แบบว่า เราต้องมาควบคุมตัวเองแต่เหมือนธรรมชาติมันควบคุมเราไม่ให้ เราออกนอกทาง โดยอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้คือ ลักษณะของไอ้การจบกิจก็คือจบมันจะไม่มีเราเป็นผู้จบเหมือนกันกับที่ สี่อย่างที่ผมไล่มาจาก อี พี ที่แล้วนะครับซึ่ง ในจุดนี้ บางท่านอาจจะ ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันเหมือนไม่ได้อะไรเลยเพราะเพราะว่าทุกอย่างมันเนี่ยสรุป ทุกอย่างมันก็คือแค่เราหลงไปหลงไปปฏิบัติหลงไปทำตัวทำใจไปนั้นซึ่งจริงๆพระเจ้าไม่ให้ทำให้รู้เฉยๆว่านี่ก็สุดท้ายมันก็เราก็จะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในสังสารวัฏนี้ทั้งหมดเลยนะ มันมันจบอย่างนี้คือจบจิตตัวคอยปฏิบัติก็ไม่จะไม่มี นี่ตัวไปคอยทำตัวทำใจว่าเอ่อความคิดโอ้มันไป พูดง่ายๆไปมีปฏิกิริยาอะไรกับความคิดเนี่ยมันก็จะหมดไปว่างั้นเถอะไปคอยหลงว่าโอ้ฉันวันนี้ฉันมาทำไมคิดมากจังเลยอะไรคือตรงนี้ลักษณะจุดนี้ก็คือมันจะเป็นจุดเริ่มของอุปทานมันก็จะหมดไปสลายไปก็คือนั่นคือจบจิตจบการปฏิบัตินะครับจบจริงๆมันจะเป็นลักษณะเช่นนี้คือไอ้ตัวที่ไปคอยทำหายไปก็คือลักษณะเหมือนกับสี่อย่างก็ไล่มานั่นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างที่ห้าก็จะไม่ขัดแย้งกันการจบจิตก็จะไม่ขัดแย้งกับธรรมที่ผมไล่มาทั้งหมดนะครับก็ คลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากอธิบายไปก็วนอยู่จุดเดิมนี่แหละครับผมก็ ถ้าท่านทั้งหลายตั้งใจฟังโดยละเอียดเหมือนกับอย่างที่ผม อธิบายมาเนี้ยก็มีหลายท่านนะครับที่แอดไลน์มาหาผมบอก เนี่ยผมติดมาเป็นสิบสิบปีเลยบางท่านบอกยี่สิบปีบางท่านอะไรอย่างนี้นะครับก็คือวนอยู่งั้นพอสุดท้ายท่านก็เออ มัน เข้าใจอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ก็ ผมก็จะทิ้งคลิปมันไว้อย่างนี้แหละนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ